รถงัวกำลังเข้าพี่น้องตลาดบ้านปะโล อืมโอ้ของห่างหมอลำทั้งสิ่งตัวนี้ <laughs> ทองคำลำสิ่งตัวนี้ไหมได้ของมาเมื่อนี่ แต่เก่าเราได้ค่อยถือเด้อเมื่อวานก็ขายตั้งแต่บ้านเรือผมเด้
เนาะ
เขาซื้ออยู่บ้านเรือมันแก้เข้าไปตลาดแต่แก้ไปยังเออ เขารัดซื้ออยู่สี่แยกบ้านเรือพุ่น แต่แก้เข้าไปเสียใบ <laughs> เมื่อวาน
แกไปเสียใบเสีย
เออเมื่อวานเมื่อวานซื้อแล้วอยู่บ้านเรือเมื่อนี้ท่านได้ลงรถแล้วล่ะ
เอาลงนี่บ่สิ
เออ เขาเจ้าซื้อตั้งแต่ข้างในรถเอาไปขึ้นรถให้เพิ่นตัว บ่ลงยังไง
เพราะมันดิ้น ครับ
อืมซื้อขายกันไวๆพี่น้องคู่มือนี่เด้มันงัวควายมัน ขายดีได้ช่วงนี้ราคาก็ดีอยู่ จักบาทห่างท้องมาลำลำสิ่งจักบาทละแม่ลูก
มันขายแปดพันห้า
แปดพันห้าลักใด
ลักสอง
เท่าแปด ทางท้องเราขายง่ายเราบ่ขายยาก
คนได้มาถือคนละ
เออหมู่บ้านนี่ขายง่าย
ได้การ
เนาะมันมื้อ ของเสียท้องขายแต่แข้งให้ในแข้งพุ่นกล้วยแม่ลูก สองหมื่นแปดพี่น้อง ขายแต่ดนขายไว้แท้ๆ ยังบ่ลงรถ ขายแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
หน่อยนึงในเรือเบอร์ครับเป็นกล้วยละพัน
ขอร้อยเดียว
ขายหลุดนะ
สองตัวหรือบ่หมื่นหนึ่งน่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
บ่ บ่โอ้ตัวนอกนี่
ค่ากันร้อยหนึ่งขายแล้วล่ะ
ขายเลยละร้อยหนึ่ง
หมื่น
หมื่นกับร้อยบ่หรือหมื่นหนึ่งซื้อ
หมื่นซื้อตอนที่อยากได้หนึ่งร้อยหนึ่งจะอามให้หมื่นเดียว
หน่อยกว่าตัว
เนาะ
ซื้อที่ไหนตัวเมียเอาเลยแม่จะบาทเอามาเลยบอกมาเลย
ตัวเมียดิ
สารสารมาแล้วบ่ โอ้ยปานว่าควายหลอกตายอยู่
หมื่นหนึ่ง
ขายแล้วนะมันจะเปลี่ยนใจ
เนาะ
มีดอกส่งตัวหมื่นนะ
จักแล้ววันตัวเดียว ราคาเขาเจ้าขายเนี่ยของถือมีเลย
ตายยาเราเข้าได้ซื้อควายตัวนั้น
โอ้ได้แล้วเพิ่นว่า
ว่าได้ซื้อนี่ควายตัวนั้นน่ะ
โอ้ได้มาซื้อ ขายตัวหนึ่งแล้ว หมื่นหนึ่ง เป็นงัวไทยพี่น้องแต่ว่ามันหันจอย อยากจอยยักหน่อยแต่ราคาจักเท่าไหร่บ่หูจักราคา
ก็พอเฮ็ดละ สถานเจ้าของ
งัวไทย โอ้ยงัวเหนืออย่างดีเลยนี่ จักบาทละโก้ราคามัน
ห้องสิบสามมาซะ
หมื่นสามพัน มันแพงปานนั้นบ่งัวเลย
เฉพาะโอโตนี่แหละ
โอ้ แต่ว่ามันเป็นงัวลาดเด้อเนื้อมันหอมเลยเขาว่า
ว่าเฮ้ย
เพี้ยก็หอมเด้ ว่าเนื้อพี่น้อง เพิ่นว่าหมื่นสามพันว่าซั่น ราคาห้อง ขายฮอดสามบ่นี่ สองก็ขายได้บ่ หมื่นสองพันไหม
แม่น
โอ้สองพันห้าร้อยบางขายนั่นแต่ว่าห้องไว้สาม นี่พี่น้อง <laughs> ไปได้เคียงเนื้อเฮาเพียงไหนลงเคียงเฮาได้บ่นี่ บ่ได้เลยบ่ เจ้าของเคียงเนื้อต้องมาเบิ่งรุ่นนี้ไปลงนี่ เนื้องัวลาดมันกินแซ่บไปได้นี่ เพิ่นว่าอยากได้ สิบสองห้าร้อยว่าซั่นพี่น้องนี่ ตัวนี้หมื่นห้าร้อยว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า เฮกคือกัน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นงัวออกงัว บะมันแล้ว ราคาหมื่นห้าร้อยบาทของห้อยโก้มีเบอร์บ่ห้อยโก้
มีครับ
ศูนย์หยังเนาะ
แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปดพี่น้องผู้ใดเขียงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนั้นแม่นเฮาบ่ตัวนั้น
แม่นครับ
ตัวนั้น โอ้นี่ตัวนึงพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นงัวไทยคือกันเนาะ ของแท้เลยนี่ เป็นว่าหกพันห้าร้อยว่าซั่นนี่ นี่พี่น้องหกพันห้าร้อยบาทแต่ว่าเป็นตัวแม่ แต่ว่าหันส่งอยาก บ่ค่อยมีเนื้อเป็นไดแต่ว่าเอาไปเลี้ยงได้อยู่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้เลี้ยงได้อันนะแต่ว่าไปเฮ็ดเนื้อให้หันได้ได้เด้อนี่เด้อ นี่เป็นงัวไทย แต่ว่าเนื้อแกงเนื้อแกงมีอยู่ หกพันห้าร้อยเพิ่นว่าราคาห้องไว้ต่อได้อีกอยู่เพิ่นว่า โอ้รูปรออยู่เด้เนาะ เนื้อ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 ดีอยู่พี่น้อง
สะดวกสบายที่ของซื้อไม่มันนะ
เนื้อเนื้ออ้วนๆเลย
ซื้อมาหลายแล้วน้ำมันแม่นเบิด
ซื้ออาบซื้อรถหาซื้อยาก
เนาะมันเนื้อมันดี ในคอกบ่ได้เด้ติ
บอกว่า ขอเงินร้อยเดียวก็บ่ให้ผู้ขายว่ะ
อืม
ขายผู้ไม่ตัดหน้าไปเลย
<laughs>
โอ้ยบ่ดันให้หลายแล้วเจ้าจะมาขอ ขอร้อยนี่คือกันล่ะ
ขอคนละร้อยติ ผู้หนึงขอขึ้นผู้หนึงขอลงขอคนละร้อย <laughs> ยังเวียนกันอยู่ โอ้เพิ่นสิซื้อใส่กัน แต่เพิ่นให้หมื่นเท่าไหร่ละหมื่นมันอ้วนเลยเนาะ
อ้วนดี
เพิ่นให้จักบาทล่ะ ฮะ เพิ่นเด้ควายห่างเลยต่อกันอยู่นั่น บ่ห่างลิดห่างหยังก็ห่างเฟื่อง อืม ขอกันคนละร้อยอยู่ผู้หนึงขอขึ้นผู้หนึงขอลง
จักบาท
จักบ่ได้ฮู้จักว่าจักบาท โอ้ นี่พี่น้อง หมื่นหนึ่งพันกับอีกสี่ร้อย อ้วนดีเด้เนาะ อืม ขายแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ได้จังไดหมื่น หมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย อ้วนอ้วนเนื้อดีๆยังสิได้จังได
เมียยิ้มปุยๆอยู่
เออ
เมียยิ้มปุยๆ ขายอีดอนห้าพันก่อน
ดอนก็ขายบ่
อีดอนมันเอารอดไม่ไป
อืมตลาดนัดโคกระเบือพี่น้องอันทางอันบ้านปาโล เสาร์วันจันทร์ที่สิบเจ็ดพี่น้อง ช่วงนี้งัวควายก็เข้าตลาดก็หน่อยลงแล้วล่ะพี่น้องมันควายมันก็อยากอึดจักหน่อย แต่ว่าก็มีมาเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าราคาก็ พอซื้อพอขายกันช่วงนี้พี่น้องราคาดีอยู่คือว่าดีอยู่ดีขึ้นหลายกว่าเก่าอยู่ ตลาดนัดโคกระบือทางอันบ้านนั้น ป่าโลพี่น้องบ้านป่าโล ก็ เพิ่นเปิดสองมื้อแล้วพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดเสาร์วันจันทร์กับเสาร์วันศุกร์พี่น้องมื้อนี้สำหรับมื้อนี้เป็นเสาร์วันจันทร์ ที่สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง คุณอ่ะไปคลองตัวอื่นคุณ <laughs> เร็วเร็วนี่นี่ใกล้ๆแล้วนี่ เอามาแม่มาบี้แม่เศร้าบี้แล้วบัด มาบี้แม่ห่วยนี่มันยืนให้บี้แล้วนี่แม่ นั่นตัวเดียวเขามาสวนเอาแล้วละบัด เร็วเร็วยกข้อขึ้นเด้อ เอาเร็วเร็วตั้งข้อมาละกลับ
ครับลุงที่บางครับ
โอ้ยบ่ได้ดอก ทก บ่ถึก จึ๊บ เร็ว ทก ทก เรียบร้อยนี่ข้านี่ว่านบาทเดียวไม่ว่านแหยังไม่ว่านหลายบาท อันนี้โยนมาสั่นจนเมื่อยโยนยังบ่ถึกอยู่เว้ย
ไปมันไว้ก็ได้ ไปลงหน้า
ได้กันแล้วบ่ล่ะ
ได้แล้วครับเจ็ดพันเจ็ด
โอ้ยพี่น้อง
ลงหน้าก็สิบ่ได้อยู่
ง้อโค้ง เพิ่นซื้อขายกันแล้วพี่น้อง ราคา เจ็ดพันเจ็ดร้อย ว่าซั่นเพิ่นว่าซื้อกันอยู่ตลาดนี่ล่ะ เป็นง้อโค้งง้อโค้ง จอยจักหน่อย
ก็สามหมื่นสอง
ขายจักบาทไปสุดท้ายแล้ว เมื่อห่างวิทย์ ขายจักบาทละนี่
ทะลุทะลุสามพันบ่ได้ขายดอกก็มันปลาเสือเลย
สเอ็ดห้าร้อย
ตัวนี้ยักบาทพอเรา
สองตัว
ตัวน้อยนี่
ใครเอาตู้เติ้งเอา โอ้ คนซื้อขายกันแล้วพี่น้องนี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท อืม เป็นแม่นาง แม่ทั้งสองบ่โอ้แม่ทั้งสองตัว เป็นสายเลี้ยง อืม ก็พอซื้อเลี้ยงอยู่ได้พี่น้อง เสาเอ็ดห้าร้อยมันถือตัวละหมื่นบ่ฮอดหมื่นเอ็ดจ่อย ฮะ ไปขึ้นรถ ไปแล้วพญายเติงพุ่นละวัน ใช้เลี้ยงแล้ว เห็นแม่นางงามๆอยู่แม่นางหน่อย สองหมื่นกว่าบาทพี่น้องเขาเจ้าซื้อขายกัน พุ่นอ่ะมากหมุนทั้งแม่ทั้งลูกหมุนเกี่ยวเข้าไป เกี่ยวเขาจำบานนี่เสียไปทางไหนบานนี่ ค่ายเป็นบ่ โอ้ค่ายเป็นอยู่สัน เอาหมุนมาข้างนี้พาลูกมา อ๋อแม่กับลูกสวนกันบานนี่ ไปพาลูกหมุน โอ้มันเป็นลามไปมันจะบ่เกี่ยวหลักบ่เนี่ยนี่ ทึ่งแม่ทึ่งลูกบานโอ้ยได้การพี่น้อง ประเภทหมุนนี่ ในห่างก็ยังจึงราคาอยู่ยังต่อราคาเบิ่งราคาอยู่พี่น้อง ไปลามไปมันสิอยู่บ่ล่ะนี่
เสาสายซอส
เออ สามสอ อ๋อได้สองแล้ว
สี่ตัวบ่
สี่ตัวบ่ โอ้เพิ่นว่าได้สี่ตัวงัวควายเนื้อพี่น้อง เพิ่นซื้อตัวละหมื่นกว่าบาทนี่นี่บ่ได้แพงนี่ งัวเถิกควายเถิก
กระเป๋าเงินมาบาทนี่
พาไปเที่ยวอัน ทางวลิตพุ่น เนาะ จักบาทละขายเพิ่นนี่คุณพ่อเพื่อน
เก้าพันห้า
เก้าพันห้าที่นี่
เก้าแสนห้า
โอ้เก้าพันห้า แม่นางง่องจักบาทแม่นางง่อง
แม่นางง่อง แสนสาม หมื่นสาม
หมื่นสามร้อยบ่นี่ โอ้ไปละไป บ่ได้ไปแล้วบัดเนาะ
เป็นเป็นเป็นลูกชิ้น
บ่แต่เก่าเราเที่ยวขี่รถไปหลายหม่องแล้ว บ่เห็นกันดอกบาทนี่ เพราะว่าเห็นกันทุกตลาดนะก็สิว่านะ
เกิดมึงมานี่พี่
เออ
มันจะเกิดมานี่
ไปละไปบ้านบ่ได้เที่ยวดอกบาทนี่
ไปเบิ่งแน่เบิ่งเฮาแม่เฮาแผ่นดินนี่
งานสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเที่ยวเที่ยวสุดท้าย
กันก็ตั้งดวนว่าท่านเห็นกันอีกแล้ว
ไป
ค่อยน้ำมันเนาะ
โอ้ยมันกำลังสีมันกำลังขึ้นเนี่ยนะกำลังกำลังใสคือกำลังเหลี่ยมกำลังใสขึ้นได้ โอ้ไปละ นี่ก็ขายอะไรได้นี่ก็ได้ ขายหลายไปเลยขายออกตัวนั่น หัวผมดก
เอาอยู่บ่นี่
ขายจักบาท
เอาอยู่บ่นี่ไปน้องมาค้านี่สี่พันห้านี่
นี่บ่ หมื่นหนึ่ง
เอาอีหลีนี่นี่
โอ้เดี๋ยวเพิ่นขายหมื่นหนึ่งพี่น้อง
เออซื้อสี่พันห้า
เพิ่นว่าขาย
ที่ถามถาม
ขายออกตัว
ก็แล้วไป
เอาได้ขายดีเนาะตลาดนี่เนาะ ได้ขายพี่น้องเคียงเนื้อเขาเจ้าครับว่าอันนี้ก็ขายได้นี่
หัวหน้าไปแต่งมาแม่
เออเอาเงินก่อน
อืมอันนี้ก็ขายแหละพี่น้อง เห็นว่าตลาดน้อยๆก็ได้ขายดีให้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เนาะ อันนี้เขาเจ้าก็ซื้อเอาแล้วอันนี้ก็ไป ไปขึ้นรถนี่ตัวนี่พระเจ้าก็ซื้อคือกันนี่ก็ได้ แม่นขั้นบ่ล่ะ เสียทองมันถือขั้นบ่ล่ะ บ่แม่นยืนบ่ อย่าเหยียบเสียกไว้เด้ออย่าเหยียบเสียกตุลิศ <laughs> โอ้ เหยียบเสียกไว้เสยเลย เนาะ โอ้นี่ก็เพิ่งก็ซื้อกันแล้วพี่น้องสองหมื่นแปด
มัดไว้จนเสื้อกูด
แม่ลูกนี่เพิ่นขายกัน เศร้าแปดบ่ ไปไปหาในห้างไว้พุ่นละ ฟังเนี่ยก็เอาขึ้นรถ อืมขายแล้วเรียบร้อยแล้ว โอ้ฝากเพิ่นไปอันนี้บ่ได้ขายฝากไปว่าสันฝากไปเลี้ยง โอ้เข้าไปแล้วนี่ โอ้ซื้อเท่าไหร่นี่ สามพันห้าว่าสันเพิ่นซื้อกันพี่น้อง โอ้หัวหน่อย แล้ว อืมเหลือแต่แม่เพิ่นพี่น้อง เอามันไม่ลูกหรอไปนี่
พร้อมสิออกแล้วครับ
เอามันม่านบ่ โอ้ แม่ม่าน เท่าไรราคาเพิ่น
เศร้าแปดคนนะครับ
สองหมื่นแปดตัวเดียวนี่บ่
ครับผม
โอ้ลูกในท้อง
ลูกในท้อง
เพิ่นว่าสองหมื่น
บุรีรัมย์อยู่
บ่บิ๊กบุรีรัมย์ เพิ่นว่าสมบิ๊กบุรีรัมย์ไว้บ้านสันพี่น้อง
ไปไม่หลอดอยู่
มีใบอยู่เนาะ สองหมื่นแปดพัน อันแม่ลูกนี่ได้สนี่
แม่ลูกกันสิบแปดห้าร้อยครับ
แม่กับลูกนี่
ลูกกับตัวแม่จ้า
โอ้ลูกแม่
แต่ว่ามันตกน้ำเลี้ยงนะ
เพิ่นว่ามันตกน้ำเลี้ยงจักหน่อยเพิ่นว่าสิบแปดห้าร้อยว่าซั่น แม่เพิ่นก็สิลูกจักโตเหรอ
ลูกบ่ทันฮอดเช้าดอก
ลูกบ่ฮอดเศร้าติ
ประมาณสามสี่ตัวนี่
เนาะสามสี่โต ตัวนี้สิบแปดห้าร้อยตัวนี้เศร้าแปด ของพ่อเฟื่องพี่น้อง
สองตัวสิบแปดห้าร้อย
ฮะ โอ้สองตัวน่ะเนาะ
นี่สิบสองแปด
สิบแปดห้าร้อยอันนี้เศร้าแปดอันนี้ก็ได้สองคือกันในท้องเนาะ
ครับผม
เบอร์เข้าเบอร์ยังเนาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดพี่น้องเอา
อีดอนนั่นสาวหาได้อีดอน
มีตัวดอนพร้อมพี่น้อง
แม่นางเด้อ
แม่นางงามงามเด้อแม่นี่นี่แต่ว่าให้เป็นควายดอน นี่เศร้าหาวะติ
จ้าห้องเจ้าห้า ต่อรองได้จ้า
โอ้เพิ่นว่าราคานี่ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อนะพอเฟื่องเบอร์เมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง เมนางควายดอนสายเลี้ยงพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เดี๋ยวโทรเข้ามาเลยนี่ ราคาสองหมื่นห้าพันเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องราคาต่อรองได้เอาโทรเข้ามาพี่น้อง เขาเจ้าจะได้หมื่นหนึ่งพี่น้องบักเถิก หัวเหล่ แต่วันนี้ห้อยให้เจ็ดพันแล้ว อืม เพื่อพอจะได้เก้าพันขึ้นไปบ่ เป็นตะเลี่ยงอยู่เลยเนาะ อ่ะผู้อยากเอาไปเลี้ยงว่า เนื้อก็ท่านได้หลายปานใด เนื้อบ่ถึงบ่
ถึงแต่ตัวนี้อีปีตัวนี้
<laughs> ฟังนั่นรถรถเนื้อพี่น้องงัวเนื้อเขาเจ้าซื้อไปลงเขียง เต็มรถแล้วสี่โต เขาเจ้าก็ขายดีได้พี่น้องงัวบ่หลายแต่ว่าหันขายดีขายเบิดละ เหลือบ่หลายนี่ อันนี้ก็เหลือแม่ลูกนี่ก็เหลือแม่ลูกแค่นั้นก็จอยเลี้ยงงัวสี่ห้าโต เขาเจ้าทุกน้องนะเขาเจ้าซื้อขายกันดีอยู่ตลาดบ้านปลาโหล แต่ว่ามื้อวันเสาร์นั่นหลายงัวเขาหลายควายเขาหลายแต่ว่ามื้อวันจันทร์ก็บ่หลายปานใดแต่ว่าก็ มีมาอยู่พี่น้องสำหรับพวกเขียงเนื้อเขามาก็พอได้อยู่เด้ พี่น้อง
เศร้าหาห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทลูกเถิก
ลูกตัวผู้
ลูกตัวเถิก
แม่สีแดง
แม่แดงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าลูกนี่แดงดีดีเนาะ
แม่น
เศร้าห้าบ่ติ
แม่นเศร้าหาห้าร้อย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่น้องของห้อยขวัญ ผู้ใดเออ
แต่ก็ งวดเจ็ดหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นเพิ่นบ่นี่
แม่นเขาเจ้า
เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่
นะครับราคาเจ็ดหมื่นตะกี้
เนาะ งวดเจ็ดหมื่นเดียวอยู่แค่นี่แหละราคานี่แหละพี่น้อง
เหลือเศร้าหาห้าร้อย
เท่าหาหาร้อย
ร้องไงเด้
ราคานี่ยังติดต่อได้อีกเยอะเพิ่นว่า ผู้ใดสนใจเอาโทรเข้ามาพี่น้อง ครับ
เออท่านดวงหำออกไว้ไป
ทก
เดี๋ยวว่าเมื่อเออแล้ว
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วทก
บ่บ่อนเสียเว้ย
ทก
แม่พี่อ่ะเนี่ยพี่แก้หมดอ่ะไหลพูดออก
เหลือสี่พันห้าขายรถ
นั่น
อืม
ลูกมันก็ พันหนึ่ง
เห็นบ่บ้านนี่เห็นบ่
ลูก
เออเอาควายมาขึ้นพี่